ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดมามันต้องใช้เงินลงทุน แต่ผมเองไม่สามารถที่จะหาเงินลงทุนเป็นก้อนใหญ่ๆปุ๊บปั๊บมาลงทุนได้ แต่เราก็ต้องพยายามที่จะ เก็บเล็กผสมน้อยนะครับ วันนี้สถานการณ์ของการดำรงชีวิตของผมเองมันไม่เหมือนเดิมนะครับ อดีตเราอาจจะเคยมีเงิน แต่วันนี้มันพูดไม่ได้ละ แต่วันนี้สิ่งที่เรามีแรงมีกำลังใจในการที่จะทำคืออะไร เพราะเราได้ทำตามแผนที่เราวางไว้ อีกไม่กี่ปีข้างหน้าจิ๊กซอว์ที่เราวางไว้ ก็จะประสบความสำเร็จ เมื่อจิ๊กซอว์มันเต็มตามที่เราวางแผน มันก็ย่อมมีโอกาสมากกว่าคนที่ไม่ได้ทำตามแผน เพราะฉะนั้นผมอยากที่จะให้ท่านผู้ชม ลองกลับไปถามตัวเองว่า ในการที่เราคิดจะทำ Kok Nong Na เนี่ย แผนงานที่เราวางไว้เนี่ย เราสามารถบรรลุแผนงานเราได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องมานะศรีจันทร์นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีท่านผู้ชมถามผมมาว่า ในการที่คุณหมอทำ Kok Nong Na คุณหมอมีความมั่นใจหรือมีรูปแบบของการทำงานอย่างไร ที่คิดว่า Kok Nong Na ของคุณหมอนั้นจะเดินไปสู่เป้าหมายที่วางแผนไว้ และประสบความสำเร็จในวันข้างหน้าได้ ผมเชื่อว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่หลายๆ คนถามกับตัวเองเสมอนะครับ ว่าวันนี้สิ่งที่ทำอยู่เดินมาถูกทางหรือไม่ เพราะหลายๆ คนเองเมื่อทำ Kok Nong Na ไปสักระยะหนึ่ง มันก็จะเจอกับปัญหาไม่ว่าเรื่องของภัยธรรมชาติ เรื่องของภัยแล้งฝนตกน้ำท่วม มันมีปัญหาสารพัด หรือปัญหาเรื่องของการขาดแคลนเงินทุนในการที่จะสานต่อ มันก็ทำให้หลายๆ คนเกิดความ ท้อแท้ เกิดการถอยออกมา จากวันที่มีความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จกับการทำ Kok Nong Na มันก็ทำให้หลายๆ คน ยอมแพ้ ไม่เดินต่อ วันนี้การที่ท่านผู้ชมถามผมมาว่าผมมี วิธีการในการที่จะวางแผนการทำงานในการที่จะ มั่นใจกับการทำ Kok Nong Na ผมนั้น ผมคิดอย่างไร ผมคิดว่าวันนี้สิ่งที่ผมทำใจผมบอกผมเดินมาถูกทางแล้ว เดินมาถูกทางเพราะอะไรครับ ถ้าเราเปรียบเทียบที่นี่เหมือนกับโรงงานอุตสาหกรรม วันนี้หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างเริ่มถูกสร้างขึ้นมา ท่านผู้ชมมองไปด้านหลังเห็นคอกวัวมองมาเห็นสแลนสีเขียวกำลังปกคลุมต้นไม้ มีแปลงหญ้า มีบ่อน้ำด้านนี้ มีต้นไม้ต่างๆเริ่มเกิดขึ้น มันเหมือนผมเริ่มสร้างโรงงาน ทำไมผมมั่นใจว่าผมจะเดินไปถึงฝั่งฝัน เพราะการทำงานของผมผมใช้การวางแผนในการทำงานไปด้วย ผมอยากจะแนะนำท่านผู้ชมเวลาที่เราทำงานเราต้องมีการวางแผน อะไรก็ตามถ้าเราทำได้ตามแผน มันจะสามารถประเมินความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้ ประเมินผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้ แต่อะไรที่เราไม่ได้ทำตามแผนมันค่อนข้างที่จะมีการประเมินอย่างยากนะครับ วันนี้ผมอยากให้ทุกคนสบายใจว่าในการทำโคกหนองนาท่านไม่ต้องกลัวเรื่องของการสูญเสีย ต้นไม้ท่านจะตายไปบ้าง สัตว์เลี้ยงท่านจะตายไปบ้าง น้ำท่านจะแห้งขอด มีคนขโมยของเลย อย่าไปกังวลมาก เพราะอะไรครับ ปัญหาต่างๆที่ท่านเจอนั่นแหละ มันจะทำให้เป็นแนวทางในการวางแผนที่จะแก้ไขปัญหาแต่ละจุดอย่างไร เพราะปัญหาแบบนี้ถ้าไม่ถูกการแก้ไข มันจะถูกสะสมเป็นดินพอกหางหมูไปเรื่อยๆทุกปี แต่ถ้าวันนี้ท่านเจอปัญหาท่านแก้ไขได้มันจะทำให้ปัญหาต่างๆมันถูกแก้ไขไปเรื่อยๆ และเมื่อถึงจุดหนึ่งที่การแก้ไขมันมากกว่าปัญหามันก็จะทำให้ สิ่งของหรือว่าผลผลิตของเรามันจะเริ่มออกมา แต่ตราบใดที่ปัญหามันยังมากกว่าสิ่งที่เราใส่เข้าไป ปัญหามันก็ย่อมชนะสิ่งที่เราลงทุนไป ถามว่าการที่เราไม่ยอมแพ้กับปัญหา มันคืออะไร เวลาที่ท่านผู้ชมไปทำโคกหนองนานะครับ บางครั้งต้นไม้ท่านตาย ท่านก็ต้อง เปลี่ยนแผนท่านก็ต้องมองว่าสาเหตุการตายคืออะไร เราไม่สามารถที่จะดันทุลังทำได้โดยที่เราไม่มองวิเคราะห์ถึงปัญหา อย่างผมมาปลูกต้นกล้วยต้นกล้วยตายเพราะอะไรเพราะการขาดแคลนน้ำ พอหน้าแล้งมาน้ำขาดแคลนมันก็ทำให้ กล้วย ทนไม่ได้ อย่างต้นทุเรียนเอง ช่วงแรกอาจจะมีการแตกยอดดี แต่พอเจอแสงแดดหนักๆยอดอ่อนก็แห้งไปหมด เราก็ต้องทำการแก้ไข อย่างท่านผู้ชมมองไปจะเห็นสแลนเขียวๆเพราะวันนี้ผมทำการ คุม ต้นทุเรียนเพื่อให้ลดแสงแดดที่จะ มา กระทบกับต้นทุเรียนตรงๆนะครับเพราะว่าจากการสังเกตมาต้นทุเรียนจะไม่สามารถทนแสงแดดได้เลย โดยเฉพาะใบอ่อนนะครับ เมื่อแตกขึ้นมาปุ๊บเจอแสงแดดแรงๆก็จะ เหี่ยวตายนะครับแห้งตายไปหมด ผมพูดมาถึงตรงนี้ผมต้องการสื่ออะไรท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ผมอยากจะบอกว่าเวลาที่ผมทำ Kok Nong Na ผมจะวางแผนเสมอว่าสิ่งที่ผมจะทำลำดับความสำคัญเป็นอย่างไร วันนี้นะครับ เรารู้ว่า ช่วงนี้เป็นปลายฝนต้นหนาว จะเริ่มเข้าสู่หน้าแล้ง เรื่องน้ำเป็นหัวใจสำคัญที่จะหล่อเลี้ยง Kok Nong Na วันนี้พวกเรามีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์หรือยัง ถ้ายังเรามีการเตรียมการหรือไม่ อย่างผมเองวันนี้ ผมก็ได้เตรียมการ อย่างเช่นผมแก้ปัญหาเตรียมการเรื่องการรับกับภัยแล้งอย่างต้นทุเรียนผมก็ใช้สแลนคุม ส่วนเรื่องของแหล่งน้ำ ผมก็เตรียม เงินทุนไว้สำหรับที่จะเจาะบาดาลและก็ติดระบบโซลาร์เซลล์ เพราะฉะนั้นณช่วงนี้ในช่วงที่ รอการเจาะบาดาลประมาณสักช่วงธันวา ก็จะพยายามที่จะดึงน้ำจากนาแปลงข้างๆกลับมาเก็บไว้ ใน Kok Nong Na ผมที่ผมเพาะเลี้ยงปลา ก็คิดว่า ระยะเวลาประมาณ เดือน2 เดือนกว่าจะได้เจาะบาดาล ก็น่าที่จะมีน้ำหล่อเลี้ยงและพอเพียงสำหรับการเลี้ยงปลา ผมพูดมาถึงตรงนี้ ผมต้องการสื่ออะไรท่านผู้ชมเห็น ท่านผู้ชมจะเห็นใช่ไหมครับมองไปหลังคาเขียวๆที่เป็นสแลนคุมต้นทุเรียนอยู่ พวกนี้มันก็ต้องซื้อมาด้วยเงิน การทำระบบน้ำก็ต้องใช้เงินในการลงทุน แสดงว่าผมมีการบริหารจัดการเรื่องของเงินทุนพอสมควร วันนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะไม่กังวลกับเรื่องของเงินทุนในการลงทุน เพราะตัวผมเองกับภรรยาได้วางแผน ในการที่จะทำแต่ละจุดมาโดยตลอด เรามีการปรึกษากันตลอดนะครับว่า ผมอยากจะทำตรงนี้จะทำเดือนไหนจะต้องใช้เงินเท่าไหร่เราต้องเก็บเงินยังไง เมื่อเรารู้เป้าหมายว่าเราต้องการอะไรมันก็จะมาทำให้เราต้องบริหารจัดการเรื่องของรายจ่ายในครอบครัว การบริหารจัดการอย่างไรครับ บางครั้งผมก็ต้องกินในสิ่งที่มันไม่แพง ใช้จ่ายในสิ่งที่มันไม่แพง ลดสิ่งที่เราเคยใช้จ่ายในชีวิตประจำวันลงเพื่อให้เหลือเงินจำนวนเพิ่มขึ้นในการที่จะเก็บเพื่อเตรียมตัวที่จะซื้ออุปกรณ์ต่างๆอย่างวันนี้ผมก็ได้แก้ปัญหาเรื่องต้นทุเรียนไปแล้วนะครับ ส่วนระบบน้ำ เราก็เตรียมเงินในการที่จะลงทุนระบบน้ำไว้ ส่วนของพันธุ์ปลาก็มีแล้วนะครับ ในอนาคตสิ่งที่จะต้องแก้ไขใน Kok Nong Na นี้เพราะผมจะ เปลี่ยนรูปแบบไปเน้นเรื่องของการผลิตปลา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปลานิลต้องการมากที่สุดนั่นก็คือออกซิเจน อนาคตผมจะต้องวางแผนว่าใน Kok Nong Na ผมจะต้องมีระบบการให้ออกซิเจนได้ทั่วถึงทุกพื้นที่ของจุดที่ผมเลี้ยงปลา เพราะไม่เช่นนั้นมันคือความเสี่ยง ในการที่จะทำให้ ปลาตาย เพราะเวลาที่น้ำสกปรกหรือน้ำมีออกซิเจนน้อยปลาจะแสดงผลทันทีนะครับปลาจะเริ่มน็อกแล้วก็ ปลาตายเป็นจำนวนมากซึ่งนั่นจะนำมาซึ่งความสูญเสียอีกเป็นจำนวนมาก การที่ผมพยายามที่จะเปลี่ยนรูปแบบจากการเลี้ยงวัวมาสู่การเลี้ยงปลาเพราะอะไรครับ เพราะผมมองดูแล้วว่าผมเลี้ยงวัว ผมไม่ได้ผลผลิตจากวัวและราคาวัวก็ค่อนข้างตก และการที่ไปเสียเวลาในการตัดหญ้าการใช้เวลาจำนวนมากนะครับในการเลี้ยงวัวเนี่ย ผมก็เลยพยายามที่จะลดจำนวนวัวลงแต่เอาเวลาตัวเองและเอาเงินทุนที่เหลือ มาสู่เรื่องของระบบน้ำ แล้วก็มาพัฒนาเรื่องของการให้ออกซิเจนกับป่านี่คือสิ่งที่เราวางแผน ถามว่าวันนี้มันอาจจะยังไม่สมบูรณ์ แต่ปีนี้เราได้ระบบบาดาลมา มันก็จะค่อยๆต่อยอดไปถึงระบบของการรดน้ำต้นไม้ที่ใช้สปริงเกอร์หรือระบบน้ำหยดต่างๆและมันก็จะต่อยอดไปถึงเรื่องของการ พัฒนาเรื่องของระบบการให้ออกซิเจนป่า ผมพูดแบบนี้เพื่อให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นภาพอะไรครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดมามันต้องใช้เงินลงทุน แต่ผมเองไม่สามารถที่จะหาเงินลงทุนเป็นก้อนใหญ่ๆปุ๊บปั๊บมาลงทุนได้ แต่เราก็ต้องพยายามที่จะ เก็บเล็กผสมน้อยนะครับ วันนี้สถานการณ์ของการดำรงชีวิตของผมเองมันไม่เหมือนเดิมนะครับอดีตเราอาจจะเคยมีเงินแต่วันนี้มันพูดไม่ได้ละ แต่วันนี้สิ่งที่เรามีแรงมีกำลังใจในการที่จะทำคืออะไรเพราะเราได้ทำตามแผนที่เราวางไว้ อีกไม่กี่ปีข้างหน้าจิ๊กซอว์ที่เราวางไว้ ก็จะประสบความสำเร็จ เมื่อจิ๊กซอว์มันเต็มตามที่เราวางแผน มันก็ย่อมมีโอกาสมากกว่าคนที่ไม่ได้ทำตามแผน เพราะฉะนั้นผมอยากที่จะให้ท่านผู้ชม ลองกลับไปถามตัวเองว่า ในการที่เราคิดจะทำ Kok Nong Na เนี่ย แผนงานที่เราวางไว้เนี่ย เราสามารถบรรลุแผนงานเราได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไม่สามารถบรรลุแผนงานเราได้เนี่ย โอกาสค่อนข้างยากในการที่เราจะเดินไปถึงเป้าหมายได้ อย่างรวดเร็วหรือ มีระยะเวลาที่ชัดเจน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คนเราไม่สามารถปฏิบัติตามแผนได้ ก็เท่ากับว่าแผนที่เราวางไว้เนี่ยมันถูกทอดระยะเวลาออกไป คนส่วนใหญ่จะใช้เวลาไปทำเรื่องอื่น เพราะมันจะมีเรื่องด่วนเข้ามาตลอด มันก็เลยทำให้ภารกิจที่เราวางแผนไว้ถูกเลื่อนออกไป ซึ่งตรงนี้แหละมันก็จะทำให้ความสำเร็จของเราก็เลื่อนระยะเวลาออกไปเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ฝากไปถึงท่านผู้ชมนะครับ เมื่อท่านฟังคลิปนี้แล้วท่านก็ลองไปปรับรูปแบบวางแผนการทำ Kok Nong Na ของท่าน ผมเชื่อว่าทุกคนมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จครับ และวันนี้ผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ